เหล่าคณะกรรมการนะคะมีกล้องนะคะไป
จบแล้วนะ
จับ ภาพสวยๆของท่านไว้นะคะแล้วก็จะมีการตัดสินให้รางวัลด้วยนะคะ
จบแล้ว
ค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่ จะขึ้นรับรางวัลแม่ดีเด่นใน วันนี้นะคะได้มาเตรียมความพร้อมนะคะอยู่ด้านข้างเวทีด้วยนะคะแม่ดีเด่นนะคะทุกท่านเลยนะคะมาได้ลุกมาเตรียมความพร้อมอยู่ที่ด้านข้างเวทีด้วยนะคะ
โอเคนะทุกคนก็เป็นการเดินแบบเสร็จแล้วนะ
ครับนั่นคือการแสดงแบบนะครับใน
ไลฟ์สดให้ชมนะ
ชุดสายทานแห่งพระบารมีชุบชีวีร้อยสีพันลายไหมพันล้านสนองพระปณิธานเทิดไทยพระพันปีหลวงจากสิบเจ็ดอำเภอครับ
ค่ะ ค่ะขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแม่ดีเด่นที่จะขึ้นรับรางวัลนะคะขอเรียนเชิญท่านได้ นั่งอยู่ที่ด้านข้างนะคะอยู่ฝั่งทางด้านของพิธีกรนะคะค่ะขออนุญาตเรียนเชิญในช่วงเวลานี้ค่ะ
รอแม่ดีเด่นรับรางวัลนะทุกคนเนาะ อืม อืม เนี่ยเป็นการเดินแบบผ้าไหมนะทุกคนเราเก็บภาพให้ชมนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะก็ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะเราไลฟ์อยู่ไลฟ์งานเดินแบบผ้าไหม
ค่ะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขอช่วงเวลานิดหนึ่งนะคะ
สุรินทร์นะคะ อืม
ค่ะ
นางแบบลงมารอแล้วนะเดินรอบนะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะนี่มีมาทดอผ้าไหมด้วยทุกคน อ่ะ แล้วนะ
ท่านที่เคารพครับ
เดี๋ยวแอดมิน
ตอนนี้เรารอความพร้อมสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการ
ไลฟ์ให้ชมนะทุกคน
เดินแบบ ให้กับนางแบบและแบบกิตติมศักดิ์ด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วม ในงานวันสตรีไทยแปดสิงหาคม
สวยๆนะทุกคนสวัสดี
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน วันนี้นะครับ
ค่ะทุกท่านคะในลำดับนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ลำดับพิธีการนะคะเรามีนางแบบกิตติมศักดิ์นะคะที่จะได้ ขึ้น เดินโชว์ผ้าไหมสวยๆของจังหวัดสุรินทร์ให้ทุกท่านได้ชมนะคะแล้วก็ไปปรากฏบนเวทีด้วยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์ค่ะในคู่แรกนะคะนางสาวจิรภาบุญธรรมสตรีไทยดีเด่นประจำปี
สวยงามนะทุกคน นะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนางนพวรรณอัมพันทองสตรีไทยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ขึ้นเวทีนะก็
ช้านิดนึงก็ได้ครับ
เดี๋ยวให้ชมนะ เราจะไม่เข้าไปข้างในนะทุกคน เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็เห็นละ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดู
ผู้แสดงแบบผู้กิตติมศักดิ์คู่ที่สองนะครับนางณัฐพลสิริวัฒนาวณิชครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และนางสลักจิตสกุลรัตน์แม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์ของเราด้วยนะคะ และผู้แสดงแบบในคู่ที่สามนะคะ นางประภาแสนโคตรนายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดสุรินทร์และนางภาวิดาสุยวัฒนาประธานผู้พิพากษาสมทบจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ไปเลยไปเลยค่ะไม่ไป รักษา
ครับสำหรับผู้แสดงแบบเกียรติศักดิ์คู่ต่อไปครับ นางจิรภาเชื้อดวงขุยพัฒนาการจังหวัดสุรินทร์ และนางพิรุณวรรณจงใจพักพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้กับผู้แสดงแบบนะคะ และลำดับต่อไปนะคะเป็นผู้แสดงแบบในคู่ที่หกนะคะนางลาวัลย์งามชื่นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อ๋อขออภัยค่ะเป็นคู่ที่ห้านะคะนางสุรัตน์บุญธรรมแม่ดีเด่นแห่งชาติ
เดี๋ยวเราเป็นเก็บ ไฮไลท์